ดราก้อนบอลไดมะใกล้จบกับการเปิดเผยความลับสุดยอดของเบจิต้าและโกคูร่างสี่เตรียมโชว์ฟอร์มเด็ดๆในการเผด็จศึกก็แน่นอนสำหรับดราก้อนบอลไดมะนะครับในตอนที่ สิบเก้า นั้นก็เป็นไปตามที่คาดเอาไว้ว่านะครับเจ้ากอริโอนั้นได้ทำการขอพรนะครับดราก้อนบอลเนี่ยโดยการหักหลังเนาะโดยการที่นะครับขอพรให้พวกของโกคูนั้นกลับมาเป็นผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเป็นการขอให้โปรุงก้านั้นทำให้พวกโกคูแล้วก็พวกที่มีส่วนร่วมนะครับกับการปราบจอมมารบูก่อนหน้านี้คืนอายุกลับเหมือนเดิมนะครับที่ควรจะเป็นจริงจึงทำให้นะครับไม่ว่าจะเป็นโกคูเบจิต้าบลูมาเดนเด้พิโคโลนั้นก็ได้กลับมาร่างปกติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ร่างอายุเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็พวกโกคูก็ดีใจมากๆไม่แปลกนะครับไม่มีใครนั้นอยากจะอยู่ร่างเด็กไปตลอดกาลซึ่งไอ้เจ้าโกม่านั้นเนี่ยก็ยามเหยียดโกคูสุดๆเลยนะครับบอกแล้วว่าต่อให้โกคูนั้นกลับมาคืนสภาพร่างเดิมก็ไม่สามารถนะครับสู้ในตัวของเขาได้หรอกนะครับโกคูก็ไม่หวั่นนะครับมามาจะมาเจอก็มาเจอเลยแต่ปรากฏว่านะครับเบจิต้าก็ออกแนวโวยวายนะครับว่าขอสู้กับโกม่าตัวต่อตัวบ้างนะครับมันถึงตาของเขาแล้วโกคูก็เลยยอมนะครับแถมเสียดายนะครับเพราะว่าอยากจะเจอจริงๆนะครับเราจึงได้เห็นการต่อสู้กันนะครับของเบจิต้าปะทะกับโกม่าแต่ก็นั่นแหละครับเบจิต้าร่างสามนะครับที่เป็นร่างผู้ใหญ่แล้วเนี่ยพลังนั้นจะเยอะกว่าเบสร่างเด็กนะครับจึงทำให้สามารถไล่อัดนะครับโกม่าไปได้นะครับอย่างชิวๆสบายๆเลยและประเด็นที่มันน่าสนใจที่สุดเลยนะครับก็คือโกม่านั้นเนี่ยเป็นฝ่ายที่เหมือนจะใกล้จะแพ้แล้วนะแต่เนี่ยโกม่านั้นก็ฟื้นฟูตนเองนะครับด้วยดวงตาที่สามจึงทำให้นะครับร่างกายก็กลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมตัดไปที่ฝั่งเบจิต้าเริ่มจะเหนื่อยมากขึ้นในการต่อสู้และเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบซึ่งจุดนี้นะครับเป็นจุดที่ถือว่าจารย์ทูยาม่านั้นเนี่ยค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดดีมากๆเลยนะครับคือมันเป็นสิ่งที่ถูกเตือนเอาไว้ตั้งแต่ดราก้อนบอลแซดแล้วว่าร่างสามนั้นเปลืองพลังผู้ใช้มากๆอันนี้เห็นชัดเจนเลยว่านะครับร่างสามเบจิต้าใช้ได้แป๊บเดียวปั๊บก็เหนื่อยแทบตายแล้วนะครับไม่แปลกเลยว่าทำไมร่างสามนั้นจึงเป็นร่างนะครับที่ไม่ค่อยใช้สักเท่าไหร่ในดราก้อนบอลในช่วงหลังๆอันนี้หมายถึงเหตุผลในเนื้อเรื่องนะครับเราเหตุผลนอกเรื่องอ่ะอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วกันเนาะประเด็นเลยเนี่ยพอร่างสามเหนื่อยปั๊บเนี่ยก็ดูจะเป็นฝ่ายที่เริ่มจะเสียเปรียบแล้วและหลังจากนั้นก็มีช็อตในตำนานนะครับก็คือเป็นช็อตที่เป็นการเปิดเผยไปด้วยนะครับในตัวคือมันจะมีช็อตที่ว่านะครับเบจิต้าสู้อยู่ใช่ไหมแล้วบลูม่าบอกให้เบจิต้าเนี่ยเลิกสู้ได้แล้วให้โกคูไปสู้ซึ่งเบจิต้าไม่ยอมที่จะเลิกสู้นะครับก็คือจะสู้ต่อไปบลูม่าจึงงัดไม้เด็ดขึ้นมานะครับโดยบอกเบจิต้าแหละว่านะฮะถ้าไม่เลิกสู้เลยแล้วก็เธอนั้นนะครับจะไม่อาบน้ำกับเบจิต้าตลอดไปเลยนะครับมันคือการเผยโป๊ะเจนทีนะครับถึงการที่เบจิต้านั้นเนี่ยกลัวเมียขั้นสุดเลยนะครับอีกทั้งนะครับก็เป็นการเฉลยหากใครจำกันได้ในดราก้อนบอลซูเปอร์มันจะมีฉากที่โกคูนั้นใช้วิชาเคลื่อนย้ายพริบตาไปหาบลูม่าใช่ไหมและในตอนนั้นก็เห็นว่าบลูม่าเนี่ยก็คือเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับและเบจิต้าตามหลังมาเท่ากับว่าเหตุการณ์ตรงนั้นเบจิต้าอาบน้ำกับบลูม่าอยู่นะในตอนนั้นนะครับก็เป็นการเฉลยว่ารสนิยมของเบจิต้า ชอบอาบน้ำกับเมียนะครับจริงๆก็ไม่แปลกหรอกเขาเป็นผัวเมียกันนะครับแต่ผมมองว่าที่เขาใช้บริบทนี้ในเรื่องเนี่ยอันนี้คือบริบทที่ soft ที่สุดแล้วนะครับคือถ้าเอาแบบว่าจริงๆเลยเนี่ยก็คงแบบว่าไม่จะไม่มีเซ็กกับเบจิต้าตลอดไปแล้วน่าจะ feeling แบบนั้นมากกว่าแต่นี่คือเป็นบริบทที่ soft ว่าเออจะไม่อาบน้ำกับเบจิต้าต่อไปแล้วนะหลังจากนั้นเฮียแกนะครับรีบลงมาในทันทีเลยนะครับ feel แบบว่าเออไม่สู้และฝากต่อแล้วกันนะเจ้าคาคารอตนะครับแหมป่าเบของเราจริงๆมันมีหลายอย่างมากเลยนะครับที่แกงในตัวของเบจิต้าก่อนหน้านี้นะครับอย่างเช่นเบจิต้าไม่ยอมให้บลูม่ากลายเป็นเด็กตลอดไปนะครับเพราะว่าต้องการร่างกายบึมบัมของบลูม่าเนี่ยตอนโตเนี่ยเหมือนเดิมนะครับนี่ก็เป็นการบ่งบอกอีกชัดเจนว่าทางด้านของเบจิต้านั้นคิดยังไงกับบลูม่านะครับอ่ะก็ไม่แปลกเขาผัวเมียกันนะครับนั่นแหละเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้ชัดเจนนะครับถึงความเป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้นนะครับของเบจิต้าทั้งที่เฮียแกนั้นก็ไม่ได้มีเชื้อสายใดๆเลยนะเกี่ยวกับการเป็นมนุษย์นะครับยิ่งอยู่ไปอยู่มายิ่งกลายเป็นมนุษย์มากไปกว่าโกคูเสียอีกนะครับอีกฝั่งไอ้โกคูมันก็ไม่สนอะไรหรอกเรื่องพวกนี้หลังจากนั้นนะครับโกคูเนี่ยก็ต่อสู้นะครับโดยโกคูนั้นได้โชว์นะครับถึงร่างซูเปอร์ไซย่าของตนเองซึ่งอันนี้ถือว่าเป็น basic ของดราก้อนบอลเลยนะครับมันจะชอบมีฉากแบบเนี้ยโกคูนะครับโชว์ก่อนร่างต้นนะครับร่างหนึ่งร่างสองร่างสามจนไปถึงร่างสี่นะครับซึ่งร่างสี่นั้นเนี่ยโอ้โหที่เราเห็นเลยนะครับก็เป็นความสวยงามเป็นสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเออร่างสี่ของโกคูนั้นพลังสุดยอดมากๆแล้วก็เป็นการจบตอนไปนะครับซึ่งจริงๆมันแอบน่าเสียดายนิดนึงนะที่ไม่มีเบจิต้าร่างสี่ผมก็ยังแอบคาดหวังอยู่นะนะว่าในตอนหน้าเนี่ยจะมีเบจิต้าร่างสี่ในการต่อสู้ถึงแม้จะเป็นตอนสุดท้ายก็ตามทีเถอะเพราะว่านะครับแหมอุตส่าห์อัพพลังโกคูให้เป็นร่างสี่ได้แล้วก็ให้เบจิต้าร่างสี่ด้วยจะเป็นอะไรไปนะครับแล้วก็คาดหวังว่าอาจจะมีการรวมร่างกันเป็นโกจิต้าในการต่อสู้นะครับกับโกมาด้วยนะครับแต่ผมก็จริงๆมันต้องใช้ถึงการรวมร่างเลยเหรอแต่นะครับถ้าแบบ fan service จริงๆนะครับสำหรับดราก้อนบอลไดมะก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็คาดหวังว่าจะมีตัวละครหลายตัวมาเซอร์ไพรส์นะครับคืออย่างก่อนหน้าเนี่ยก็มีการพูดคุยกันใน Reddit นะหมายถึงว่าในบอร์ดนอกนะว่าหรือว่าเนี่ยจะมีนะครับทางด้านโมโรปรากฏตัวขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะถ้าพูดถึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องปีศาจเรื่องการใช้เวทโมโรนั้นคือตัวตึงเลยนะเบอร์หนึ่งนะครับแต่ถ้ามองอีกมุมนึงถ้าโมโรออกมาปั๊บเนี่ยมันก็ค่อนข้างย้อนแย้งกับเนื้อหามังงะพอสมควรเลยนะครับอ่ะเราก็ต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรแต่เท่ากับว่านะครับดราก้อนบอลไดมะในตอนเนี้ยช่วงสามตอนท้ายเนี่ยเดี๋ยวตอนหน้ายี่สิบน่าจะเป็นช่วงเวลานะครับที่ peak ที่สุดแล้วนะครับหลังจากที่ง่วงหนาวหาวนอนมาพักๆหนึ่งนะและดราก้อนบอลไดมะตอนจบนั้นก็คงจะมีเนื้อเรื่องนะครับในบางส่วนแล้วกันนะครับที่เชื่อมโยงนะครับกับเนื้อเรื่องจักรวาลหลักมากกว่านี้ก็จริงๆมันคือคือจักรวาลหลักจักรวาล canon แล้วนั่นแหละเพียงแค่ว่านะครับอยากให้มีบางสิ่งบางอย่างและกันเป็นจุดเชื่อมโยงนะครับให้มันเป็นต่อนะครับสำหรับดราก้อนบอลซูเปอร์ให้พวกเรานั้นได้รับชมเพราะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าดราก้อนบอลไดมะของอาจารย์ทุยาม่านั้นผลงานชิ้นสุดท้ายอาจารย์แกนั้นก็ไม่ได้คิดนะครับเกี่ยวกับว่านะครับแยกนะดราก้อนบอลภาคไหนภาคไหนนะครับเอาส่วนของ movie มาใส่เอาส่วนของ จี ที มาใส่ก็น่าจะเป็นการเปิดโลกดราก้อนบอลไปมากพอสมควรแล้วนะครับและทุกคนเห็นบ้างนะครับเกี่ยวกับดราก้อนบอลไดมะก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยและคาดหวังอะไรบ้างนะครับสำหรับ อ่าตอนหน้าและกันที่จะเป็นตอนสุดท้ายนะครับเชื่อว่าจะมีเซอร์ไพรส์อีกมากมายเลยและด้วยความที่ว่าเป็นผลงานสุดท้ายของอาจารย์ทุยาม่ากิระเชื่อว่าทางทีมงานนั้นอาจจะมีการใส่บางสิ่งบางอย่างก็ได้นะครับที่เป็นแบบร่างของอาจารย์หรือนะครับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นจุดเชื่อมโยงของอาจารย์นะครับอย่าลืมว่าพอเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายปั๊บอาจจะมีฉากเศร้าๆนะครับหรือว่าฉากกินใจเราในช่วงท้ายนะครับเหมือนมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ไอฉากก่อนหน้านี้ตอนร้อยสามนะครับก็คือฉากจบนั่นแหละแต่มันยังไม่จบแบบ perfect นะมันคือแบบจบไปพักนึงเขาเรียกว่าอะไรพักชั่วคราวก่อนนะมันก็จะมีฉากที่พิกโกโลหันหลังมาแล้วก็โบกมือ bye bye ก็ feel แบบนั้นเหมือนกันเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะมีอะไรแบบนั้นนั่นแหละในส่วนของ ดราก้อนบอลไดมะนะครับแล้วเดี๋ยวมันตอนจบมาจริงเนี่ยเดี๋ยวเราพูดอีกทีนึงนะครับเพราะเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีรายละเอียดปลีกย่อยมากมายที่เป็น Easter egg ที่ใส่มานะครับเพราะอย่างล่าสุดมังงะตอนร้อยสี่ก็ออกมาแล้วนะครับอันนั้นเป็นแบบว่าตอนพิเศษให้ทุกคนได้รับชมนะครับก็มี Easter egg หลายอย่างที่ถูกใส่เข้ามานะครับและหวังว่าดราก้อนบอลไดมะในตอนที่ ยี่สิบ นั้นนะครับก็จะมีนะครับหลายสิ่งหลายอย่างและการที่เป็น Easter egg ให้พวกเรานั้นได้รับชมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับเพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมจึงแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้น สิบสี่ บาทหรือรายเดือน ห้าสิบเก้า บาทอีกทั้งโปรโมชั่นแถมฟรีวิวอีก หกสิบ วันคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดู YouTube ได้โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้น add ไลน์มาที่ Berry โฟร์ เค ฐานลูกค้ากว่า ห้าหมื่น คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นมีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาดหรือถ้าอยากดู Netflix นั้นก็สามารถติดต่อเจ้านี้ได้ด้วยเช่นกันอย่าลืม add ไลน์มา Berry โฟร์ เค หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลย